ขว้างไม้เท้าออกไป แล้วเสกให้กลับมาแบบนี้ มีวิธีการถ่ายทำและการตัดต่อง่ายๆดังนี้ครับ เราจะใช้วิธีการถ่ายด้วยขาตั้งกล้องนะครับ ตั้งกล้องให้นิ่งๆ แล้วก็ถ่ายทำท่าขว้างไม้เท้าออกไปนะครับ เมื่อถ่ายทำเสร็จแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนในการตัดต่อนะครับ เปิดแอป CapCut ของเราขึ้นมานะครับ กดเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ กดเพิ่มวิดีโอที่เราต้องการจะตัดต่อเข้ามาครับ เมื่อได้วิดีโอเข้ามาแล้ว เราก็มาตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับ เมื่อเราลบสิ่งที่ไม่ต้องการออกแล้ว ให้เราแตะที่คลิปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนหาเครื่องมือคัดลอกนะครับ เมื่อเราคัดลอกเสร็จแล้ว ให้เราแตะที่คลิปที่เราคัดลอกไว้แล้วหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราก็มาเลือกหาเครื่องมือย้อนกลับวิดีโอนะครับ รอแอปประมวลผลสักพักหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้วิดีโอที่วนย้อนกลับมา หรือเป็นไม้เท้าเด้งเข้ามาหามือเรานะครับ จากนั้นเราก็ทำการเล่นวิดีโอดูทั้งหมดอีกครั้งหนึ่ง เมื่อได้วิดีโอที่เราต้องการแล้วเราก็ Export ออกไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ค่อยๆทำเดี๋ยวก็ทำได้ครับ ติดขัดปัญหาอะไรแชทมาคุยกันได้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักได้รับชมกันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ